เมื่อผมเอา AI เปลี่ยนเสียงไปจีบผู้ชาย
สวัสดีค่ะพี่โจโจ
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ7ครับ
17เหรอ
ครับแล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20แล้วทำไมอยู่คนเดียวคะเนี่ย
กำลังดูว่าจะกินอะไรดีครับพี่จะทำอะไรครับ
ไอ้ล่ะพี่มาเข้าดิสใจอ่ะ เอากำลังจะหาอะไรกินเหรอ
แล้วพี่มาเล่น ใช่ครับใช่
กินพี่ไหม
<laughs> Yeah, boy.
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวแฟนร้องก็มาตีพี่หรอก
ผมไม่มีแฟนครับผมไม่มีแฟน
จริงเปล่า
นี่แหละมาเล่น Discord แฟนไม่ว่าหรอครับ
พี่ไม่มีแฟนสัก ไอ้นี่เราจีบพี่ปะเนี่ย
อ่าผมไม่ได้จีบ
ใช่เหรอ
ผมถามเฉย
อ๋อรู้ว่ามีใจงั้นพี่ไม่กวนน้องดีกว่า
ๆได้ครับกดได้
อ๋อจริงเหรอ
จริงจริงผมไม่ได้
กวนใจน้องหน่อย
นี่
ไม่เอาเดี๋ยวแฟนน้องตี เดี๋ยวมาตบพี่อีก
ผมไม่มีแฟน ผมไม่มีแฟนแฟนพี่แหละแฟนพี่แหละจะมาตีผมหรือเปล่า
ที่ไม่มีแฟนเขาอ่ะ
ไม่มีแฟนแค่ตอนเล่น Discord หรือเปล่า
ไอ้น้องวัวแล้ว ฝนตกป่ะมันนี่ฝนตก
พี่เมื่อวานผมก็ผมตก
ใช่เหรอฝนดูได้ไหมอ่ะ
ขอดูฝนตก
ขอดูหน้าน้อง ขอดูหน้าน้องหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ไหน วิ วิน้องหล่อจังอะ
มี
เนี่ย
หล่อเท่าแฟนพี่แหละ
แน่ใจเหรอไม่มีแฟนอะ หล่อจริงอะเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มี
อ๋อเออ น่ารักอะ
เฮ้ย
ไอ้น้องอย่าเขินดิ
ไม่น่ารักเท่าพี่หรอกครับไม่น่ารักหน้าพี่หรอกครับพี่น่ารักกว่า
ไม่น้องน่ารักกว่าอยู่แล้ว
ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่ พี่ก็พูดเกินไป
เออเฮ้ยน้องเขินนะ ยิ้มอะไรอะ
เขินเขินพี่เขิน
โอเคค่ะ น้องทำสลังเฮโยให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
เฮ้ยได้ได้ครับ
วิน่ารักอะ ทำไมน้องน่ารักจัง
ดี
พี่น่ารักเว้ย
น่ารักครับน่ารัก
อ่าจีบดิ
ดี ได้เหรอครับ
จีบได้ค่ะ
มี ขอไอจีได้ไหมครับ
จะดีเหรอ
ดีดีอยากได้ไอจีขอไอจีได้ไหมครับ
น้องอยากได้ไอจีพี่เหรอ
ได้ครับอยากได้
เออ ถ้าน้องอยากได้อะ น้องต้องทุบหน้ากล้องให้พี่ดู
โอ้
ไม่อยากได้เหรอ
เออทำครับได้ครับอยากได้ครับอยากได้
อ่ะได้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  โอเคนะ โอเคเดี๋ยวพี่ให้นะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้รอแป๊บนึงนะ
ครับ